ทำงานทำการก็ใช้หลักนี้แหละ แล้วพี่น้องก็จะมีความสุขนะ
งูที่ไหนเรา เพลินค้างคาวร้อยล้าน
เออ กายกรรมสามนะเขาเรียกทางกายพอเป็นกายกายไม่ไปลักอาจจะมาเรียกไม่ไปฆ่าไปทำลายล้างเขาไม่ไปลักทรัพย์เขา
เยอะเลยไหม
ไม่ไปบิดเบียนข้อสามกาเมสุมิจฉาจารนะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่นะ
อีกนานนะลูก
วาจาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ
เรื่อยๆเลย
ไม่พูดคำหยาบแต่เด็กเดี๋ยวนี้รู้สึกโอ้กูกูมึงมึงอะไรก็ไม่รู้นะ คำหยาบไม่น่าฟังเลยหน้าตาดีๆแต่คนมาพูดมึงพูดกู
ใกล้แล้วเห็นไหมใกล้มากเห็นไหม
ใช้แทนเป็นสัตว์เป็นอะไรนี่มองแล้วหมดหมดราคานะเออ ก็เรียกว่าเพราะนั้นก็ไม่อย่าไปทำนะหนูๆนะ
เยอะไหมล่ะ
เออ
ห้าโมงก็จะอยู่
ลูกหลานก็สอนให้พูดจาที่เพราะเพราะการพูดจาไพเราะเพราะพริ้งก็เป็นบุญด้วยนะไว้เขาเรียกอปจายนามัยการพูดจาที่สุภาพเรียบร้อยก็เป็นบุญนะ
มาแล้วทางนี้แล้วเจ
เออบุญนี่อยู่กับตัวเราทั้งหมดอะความดีไงบุญแปลว่าความดีนะอ่าเขาเรียกว่าจีกรรมสี่นะไม่พูดเท็จส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบอันสุดท้ายก็คือมโนกรรมสามคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะนะเออเราก็พยายามความโลภพระเจ้าบอกมาสอนนะแก้ความโลภมันมีทีเดียวก็คือการให้ทาน อ้าวมาแล้วบอกแล้วค้างคาวบินมาทางกลางสนามลานจมแล้วพี่น้องไม่ต้องไปเที่ยวดูโน่นแล้วมานี่แหละนายโยกมานี่แล้ว อ้าวเดี๋ยวจะไปชนสายไฟก็บินสูงๆหน่อยนะชัตเตอร์นะ
จับไม่ได้ลูก
เออเดี๋ยวก็ชนหน้าตาแหกไปปีกปีกหักอีกนะ อ้าวก็ตอนนี้ค้างคาวก็โยกมาทางด้านใต้
พ่อบอกแล้วว่าเยอะจริง
นะครับ ก็ธรรมชาติเขานะ พี่น้องก็ชมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเมื่อยก็นั่งก้มหน้ามองห่างๆไปก็แล้วกันนะครับ
หัวใจจริงด้วย
ครับ
จริง
ถ้าไม่เมื่อยก็แหงนมองดูต่อเขาบินบินไปไหนกันนะอ่ะออกหากินนะนะ ขณะนี้เวลาหกเขาเรียกหกโมงเย็นนะสิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ พี่น้องก็ กำลังนะ บางท่านก็เริ่มทยอย นะครับออกเดินทางต่อไปนะ คงยังไม่กลับบ้านหรอกนะก็คงจะไปแหล่งอย่างที่ว่านะไปค้างพักตามรีสอร์ทต่างๆนะครับบางท่าน